ต่อไปเป็นฟอร์มนะครับ เป็นฟอร์มเนี่ยก็คือเป็นการออกแบบฟอร์มแบบสอบถามนะครับ หรือว่าฟอร์มกรอกข้อมูลอะไรต่างๆ ตรงนี้สามารถที่จะใช้ในองค์กรนะครับ แต่ถ้าใช้ภายนอกเราต้องดูว่าสิทธิ์ในการเผยแพร่เนี่ยแอดมินเปิดให้ Public ออกไปให้บุคคลภายนอกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่ม field ปรับธีมอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มาลองเล่นดูนะครับ ตั้งค่าการแชร์ข้อมูลนะครับ set expire limit submission อะไรต่างๆ ทีนี้ถ้ากรอกฟอร์มเข้ามาข้อมูลจะมาอยู่ที่ไหน จะมาอยู่ที่ตาราง ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็คือ Base นะครับ เป็นการผสมผสานนะครับ การ fill form ข้อมูลนะครับ กับ Base เข้ามาใช้งานร่วมกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมิติการมองได้เหมือน Base เลยนะครับ แล้วฟอร์มตัวเนี้ยจริง ๆ มันก็คือเป็นการ mix กับ Base อย่างที่บอกก็เราสามารถที่จะ new table ได้นะครับ เพิ่มอาจจะเริ่มเก็บข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกันที่มันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยสามารถเข้ามาม้วนจบในในตัวเดียวได้เลย ในเอกสารตัวเดียวแล้วก็ออก dashboard อะไรต่างๆได้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน Base ได้เลย Base เลยนะครับ